ขับเบนซ์วันนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันไม่ใช่แค่หล่อแบบดูดีนะครับ แต่มันหล่อแบบผู้ดีนะครับ ในราคาเพียงล้านกว่าบาทไม่ถึง 2 ล้านแล้วนะ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้นะครับ ใครฝันว่าอยากจะมีค่ายนี้นะครับ วันนี้มันไม่ไกลตัวแล้วนะ และบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่มันไม่เชนแล้วนะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆ และออปชั่นมาเต็มนะครับมันเป็นตัวท็อปนะครับ อย่างเช่นหลังคา panoramic หลังคาแก้วใช่ไหมครับไฟหน้าแบบ multi LED นะครับ หรือจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับที่มาพร้อมระบบ EQ Boost นะครับ ทั้งแรงและประหยัดนะ และที่สำคัญต้นตาลมาแต่งให้แบบหล่อๆ ครบๆเลยนะครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ภายนอกเนี่ยตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ และภายในเนี่ยเป็นสีแดงตรงรุ่นอีกต่างหากนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ลงตัวสุดๆนะครับ ในราคาที่ประหยัดอีกแล้วนะครับ มาดูออปชั่นดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมันน่าใช้ขนาดไหนแล้วก็ของแต่งที่ผมทำให้นะครับ มันเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากนะครับนี่ให้ดูกับตัวไฟหน้าก่อนดีกว่า อย่างที่บอกไปนะครับเป็นตัว multi beam LED นะครับคือไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเป็นแบบ LED หมดเลยนะครับยังไม่พอดีไซน์สวยงามมากนะครับลูกแก้วมีสีฟ้าๆมาให้แบบนี้นะล้ำสุดๆไปเลยนะครับถัดมากระจังหน้านะครับผมมีการเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับเป็นสไตล์ GT สีดำ Black High Gloss แบบนี้นะครับลิ้นหน้าก็ใส่มาให้ใหม่นะ เป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้นะครับของทรงบาบัสแบบนี้นะครับเพิ่มความหล่อความเท่เข้าไปนะครับและชุดกันชนรอบคันเนี่ยคันนี้เป็นตัว AMG Dynamic แท้นะครับก็จะมีความสปอร์ตลงตัวมาจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นตัว minor change เรียบร้อยนะครับเขาเรียกว่า facelift นะมาพร้อมปี 18 แล้วก็จดทะเบียนนะครับ 2020 แบบนี้นะครับค่อนข้างใหม่อยู่เลยนะ ด้านข้างนี่เลือกใช้ล้อฟอร์ดแท้ 2 ชิ้นนะครับขอบ 20 นิ้วนะ ขอบเนี่ยเป็นตัวกระจกเงาๆนะครับและก้านนะครับเป็นตัว 5 ก้าน 4 เป็นตัว Hyper Black แบบนี้นะครับถัดมายางก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับและช่วงล่างก็มีการอัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับใส่สปริงโหลดของตัว Eibach จากเยอรมันแท้นะครับให้ feeling ที่ขับขี่ดีขึ้นนะครับหนึบขึ้นกระชับขึ้นนะครับแล้วก็สวยงามลงตัวมากขึ้นนะเบรก AMG แท้ขนาดใหญ่นะครับมาจากโรงงานก็บอกเลยว่าสวยงามเอาอยู่ทุกแรงม้าแน่นอนนะครับถัดมานะครับ side skirt ด้านข้างก็มีการติดตั้งแบบคาร์บอน Kevlar ให้เช่นกันนะครับงานแท้ๆนะและคันนี้นะครับเป็นทรงคูเป้ใช่ไหมครับเห็นไหมนี่เป็นรถสปอร์ตที่ดีไซน์สวยงามนะครับล้ำๆนะครับผู้ชายอย่างเราเนี่ยบอกเลยว่าขับแบบเท่แน่นอน ผู้หญิงก็ขับได้ผู้ชายก็ขับดีนะครับและตัวรถด้านหลังนะครับก็บอกเลยว่าลงตัวสุดๆนะครับอย่างเช่นสปอยหลังนะครับติดตั้งเป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะมีปีกเล็กๆมาแบบนี้นะครับไฟท้ายสวยๆเป็นสไตล์ Full LED นะครับหรือจะเป็นนะครับด้านล่าง diffuser ขนาดใหญ่นะครับเป็นทรงเรียกว่า C63 แบบนี้นะครับ2ชิ้นแท้ๆนะครับงานคาร์บอน Kevlar ปลายท่อ AMG สีรมดำนะครับแล้วก็กล้องมองหลังนะครับรอบคัน 360 องศานะครับบอกเลยว่าขับง่ายปลอดภัยและมันเท่เวลาแบบเวลากล้องเปิดนะครับมันก็จะมีการกระดกขึ้นมาด้วยนะครับบอกเลยว่าล้ำสุดๆนะยังไม่หมดนะครับขนาดก็ติดตั้งให้ใหม่นะครับเป็นงานคาร์บอน Kevlar แท้เช่นกันนะครับมาชมภายในกันบ้างดีกว่านะนี่เลยนะครับภายในก็ตรงรุ่นของเขานะครับภายนอกขาวภายในแดงแบบนี้นะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นตัวรุ่นใหม่ใช่ไหมครับที่มี multifunction control ที่เป็นสไตล์ใหม่นะครับแล้วก็พวงมาลัยท้ายตัด AMG แบบนี้นะครับหน้าจอเรือนไมล์ก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับเพราะเป็นตัว minor change facelift เรียบร้อยใช่ไหมครับ Touchpad ก็มีมาให้ใช้นะครับ จอหน้าขนาดใหญ่แบบนี้ และไฟ ambient light นะครับขาดไม่ได้เลย สร้างบรรยากาศความหรูหราให้แบบพรีเมียมสุดๆนะครับ ยังไม่หมดนะ เครื่องเสียงนี่ของ Burmester ด้วยนะครับ ก็เครื่องเสียงชุดนี้เนี่ยหลายแสนนะครับเขาให้เป็นสเปคที่มาจากโรงงานเลยนะบอกเลยว่าพรีเมียมคุ้มค่าคุ้มราคาที่ราคาสบายกระเป๋าแล้วนะครับ เลขไมล์กันบ้างนะครับคันนี้ผ่านกันอยู่ที่ 98,000 กิโลนะครับเป็นไมล์แท้ๆไม่มีการกลับไม่มีการกอนะครับถัดมานะครับให้ดูเครื่องยนต์กันเล็กน้อยว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยนะครับหน้าตาเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับ พร้อมระบบ EQ Boost นะครับ ที่ให้แรงม้าที่พอสมควรนะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ จากตัวเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนโครงสร้างหลักคันนี้นะครับ ก็เดิมๆทั้งคันเลยนะ ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมานะครับ ต้นตาลการันตีนะครับ สวยงามมาก ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่สมัยก่อนนะครับ ตัวผมเองก็ใฝ่ฝันนะครับ ว่าอยากจะขับสักหนึ่งครั้งนะครับ เจ้าตัว C Coupe แบบนี้คือได้แบรนด์ของตัวเบนซ์ใช่ไหมครับ2เป็นรถคูเป้2ประตูที่มีความเท่มีความสปอร์ตนะครับ และแต่ก่อนมันราคามันสูงอะเราจับต้องไม่ได้ 3-4 ล้าน วันนี้ค่าตัวผมว่าจับต้องแล้วนะ ผมเสนอขายให้เพียง 1,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับเจ้า C Coupe หล่อๆนะครับ facelift เรียบร้อยแบบนี้นะครับที่สำคัญซื้อเงินสดก็ได้ผ่อนก็ได้ ถ้าอยากผ่อนก็ออกรถง่ายๆนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ แล้วก็ผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ ผมมีบริการไฟแนนซ์นะ ให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ที่สำคัญเนี่ยถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกเราแล้วนะครับ ก็จะส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ถึงหน้าบ้านกันไปเลยนะ สุดท้ายนะครับซื้อต้นตาลต้องได้ รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆ แน่นอน